สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับ BCL ซีซั่นที่ 60 Full Color สโมสรนะครับก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ มาดูคู่นี้ก่อนนะครับ คู่ที่ 190 นะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณโน้ต Weerapat ฮะซึ่งเป็นรองแชมป์เก่านะฮะซีซั่นที่ 38 นะครับพบกับคุณยุสลีฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะใช้ Full Color Manchester United ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
สวัสดีครับโน้ตนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมยุสรีมาจากคลับ Elephant ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ
แมนยูในแบบของใครจะเหนือกว่ากันนะครับ มาดูคุณโน้ตก่อนนะครับ ใช้แผน 4-2-2-2 นะครับ ก็มี featured player แค่ 3 ที่เหลือเป็นไอคอนหมดเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิด DKR ครับ เซนเตอร์ 2 คนเป็น feature นะฮะแฮร์รี่แม็กควายกับวิกเตอร์เดเลฟนะครับ แบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินครับ แบ็กขวาปักที่ซอง มิดฟิลด์ตัวกลางพอลสโคกับไบอันล็อบสันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยไลอันกิกส์ครับ ฝั่งขวาเดวิดเบคแฮม มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยตั้งเป็นกองหน้าตัวต่ำ SS นะฮะ ส่วนหน้าสูงก็จะเป็นเดียโก้ฟอร์ลันนะครับ ค่าพลังทีมไม่เกิน 4,300 นะฮะ ส่วนแมนยูของคุณยุสลีฮะ 4-3-1-2 นะครับ ก็ปนๆกันไประหว่าง featured player กับไอคอน 50% แล้วครับผมผู้รักษาประตูเป็นดาบิด DKR best player นะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับอิลิกบายี่ครับ แบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินนะครับ แบ็กขวาอารอนวามิซาก้า เดวิดเบคแฮมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนก็มีสกอตแม็กโทมิเนกับไบอันล็อบสันนะครับบูโน่แฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่สุนาก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันครับ
Perfect for the beautiful game.
ค่าพลัง ทีมเนี่ยใกล้เคียงกัน เลยนะฮะเอาละครับเกม
Temperatures are kind as well.
เริ่มครับทางฝั่งคุณโน้ตเป็นผู้ เขี่ยลูกเล่นก่อนนะฮะ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
บุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อ สีแดงฮะเป็น โมเดลทีมเหย้านะ ครับส่วนคุณยุส ลีเนี่ยเป็นชุด สีดำนะฮะโมเดลทีมเยือน
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
นะฮะ จังหวะนี้ มาคัสแรดฟอร์ด เปิดเข้าไปโขกแน่นๆโอ้โห super save ของดาบิด DKR และตัว ซ้ำไม่ได้นะครับแม่จังหวะแรกก็เซฟ
Going after it. No, he didn't quite catch it right.
สุดเหนือให้ เห็นเลยครับ DKR ฝั่งของคุณยุ
Well, that's why the old saying,
สลี แม่ฟอร์ลันมงจ่อๆเลย
the decision's taken.
นะฮะแต่มงเหมือนจะไปโดนหัวของ DKR ครับ ยังไม่ได้ประตูฮะ แล้วบุกขึ้นมาไม่ถึงแรดฟอร์ดฝั่ง
Lindelof gets into the right position to intercept.
ของคุณยุสลีเลยครับ ได้บุกใหม่ฮะเอ้าแต่คุณโน้ตก็ทำไม่ดีพอครับโดนดักกลับไปฟอร์ลันบูโน่ฟาร์นันเดสจับบอลยาวไปหน่อยครับแล้วตัวซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหพยายามพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษกับแรดฟอร์ดผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อไปครับ
Could be a chance here. Hoists it forward.
แหมดุเดือดตั้งแต่ต้นเกมครับ มาแบ็คแฮมยืนปีกขวานะฮะแหมสุดคลาสสิกครับแบ็คแฮมยืนขวาแลนกิกส์ยืนซ้ายนะ
Beckham
ครับ
tries to get it forward quickly.
น่าจะเป็นสไตล์เข้าทำจากการ
Scholes.
จู่โจมจากด้านข้างหรือเปล่าฮะต้องดูกันยาวๆจากจังหวะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ให้เห็นแล้วนะฮะว่าเข้าทำจากด้านขวานะครับ พอสโกไบรับสันครับยัด ไป
And here's Rashford.
แรดฟอร์ดรอจังหวะพลิกมาทางนี้ แล้วออกบีกนั่นนะครับเบคแฮมเปิดลูกนี้ฟอร์ลันไม่ถึงครับไม่ได้โอ้
Poached through there. Beckham.
ยังไม่ได้ครับการ จู่โจมจากด้านขวาของเดวิดเบคแฮมครับแต่ว่าฟอร์ลันมาเปิดบ้างก็ฉลับนะ
Oh, real danger here.
ครับเป็น
I think that's a corner.
ลูกเตะมุมของคุณ โน้ต
Yes, it is.
เราได้เห็นสไตล์การเล่นแบบนี้บ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ แผนการเล่นของคุณโน้ตนะฮะน่าสนใจนะครับ แล้วสไตล์บุกจากด้านข้างนี่เป็นบอลอังกฤษคลาสสิกเลยครับ เดนิสเออร์วินฮะ ให้เออร์วินมาเปิดแล้วเบคแฮมไปไหนฮะน่าจะมีสูตรมีแผนหรือเปล่านะครับนั่นแหละครับเบคแฮมมารอไม่ใช่เบคแฮมครับเลนกิกส์
Played it short.
<laughs> ตอกส้นมากิกส์โน่นปักกีซองแบ็คแฮมอยู่ไหนไม่มีพอลสโกตักคืนแล้วกิกส์ไม่ถึงแม็กควายดักไว้ได้ครับแต่ว่าเคลียร์บอลไม่ดีบายลับสันเข้าทางปืนไม่ได้ต้องเคลียร์ออกมาครับแล้วเป็นจังหวะได้เปรียบของคุณยุสลีฮะ
Bruno Fernandes is steaming forward.
ได้ฟาวแต่ว่าได้เปรียบครับ บูโน่เฟร์นันเดส speed บอลมาแล้ว speed บอลมามีตัวขวางต้องถ่ายมาด้านขวาครับไบลับสันล็อบสัน speed ไปแทงลูกนี้บูโน่เฟร์นันเดสพลิกตอกส้นมาคาร์แรฟอร์ดจับแล้วยิงลูกนี้ชนเสาไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนกันมาโอ้โห20
Bruno Fernandes. It's Rashford!
นาทีผ่านครับนี่ผมตื่นเต้นไปเองผมเวอร์ไปเองหรือว่าเกมมันๆนะแลกกัน <laughs> แม็กโทมิเน่ครับดักได้คุณยุสลีได้บุกใหม่ครับแม็กควายมาที่เออร์วินครับ เออร์วินพลิกบังเหลี่ยม ไม่ดีแล้วเบคแฮมเอาไม่ตามเล่นต่อฟาวครับ
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
<laughs> ไปทำฟาวเขา
Bailly.
เอาใหม่ครับคุณยุสลี แฮร์รี่แม็กควาย พาบอลมาบูโน่ฟาร์นันเดสโอ้โหแม็กควายมาเองเลยครับแม็กควายนี่เหมือนเรื่องจริงแล้วทำชิงแบบนี้จริงไม่เข้ากรอบโอ้โห
Bruno Fernandes!
แม็กควายตัวจริงเลยครับแบบนี้
Oh, nearly, nearly.
ชอบพาบอลขึ้นมานะ บูโน่นะครับชิงที่แม็กควายแล้วแรดฟอร์ดแล้วคืนมาที่บูโน่ได้ซัดครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ แหมแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วฮะตอนนี้ขาดตรงที่สกอร์แล้วครับยังไม่มีใครเปิดสกอร์แรกได้ครับ
Scholes.
ไปทางด้านซ้ายบ้างครับคุณโน้ตไลอันกิกส์
Giggs.
เล่นกับเออร์วินฮะเออร์วินตบเข้ามาด้านในฮะ
Here's Forlan.
ฟอร์ลันคืนไปที่กิกส์ครับเปิดด้วยซ้ายอีกแล้วแรดฟอร์ด
Played into the middle.
ไม่ถึงครับแม็กควา
That's a case of crossing and hope, and
ยมงเคลียร์มาโอ้โหดีดส้นครับเออร์วิน <laughs> โชว์
unless they provide more options, it'll be more miss than hit.
เหนือซะแล้ว <laughs> คุณยุสลีได้บุกบ้างครับแลกกันหมัดต่อหมัดฮะเหมือนบาสเกตบอลเลยนะ <laughs> บูโน่ฟ r นนันเดสมาที่ไบอันล็อบสันแรดฟอร์ดฟอร์ลันวิ่งไปสิเพื่อน
It's Rashford. Forlan, and he's cut it out.
ไม่วิ่งครับ แม่ไม่วิ่งนำทางนะจังหวะนี้แทงไปก็พาไทยกับปากีสองอ้าวจ่ายไม่ดีครับแม็กควายเกือบไป มาทำใจหาย เปิดไปติดนะเบคแฮมโดนแม็กทูเมเน่แย่งไปได้นะครับเป็นบอลของคุณยุสลีแล้วแรดฟอร์ดจะขึ้นเบคแฮมก็ติดเหมือนกัน
Rashford. Lindelof.
ลินเลิฟต้องเคลียร์ให้พ้นไม่พ้นแล้วครับลงโทษเลยแหม
It's Rashford!
ไม่ได้ครับ ยิงไม่ค่อยออก ข้างเท่าไหร่นะ
Looking back on that, it was some save and potentially a big moment for the keeper and his team.
ครับเด็กอา ยกมือบอกสบายมาก ยังไม่ได้ประตูฮะ แต่ว่าแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วครับตอนนี้เออร์วินจ่ายยาวๆเข้าไปด้านใน ครับแรดฟอร์ด
And here's Forlan.
ฟอร์ลันเล่นกัน2คนแรดฟอร์ดรอชิงแรดฟอร์ดมีช่องแต่ว่างัดคืนลูกนี้ฟอร์ลันเหมือนจะยิงหรือผ่านไม่แน่ใจแต่บอลมันแป๊กๆนะครับออกหลังไปเลย
Rashford. And the weighted pass. Goal kick.
อาจจะตามชิงแต่ว่า แรดฟอร์ดไม่ได้วิ่งตามขึ้นไปด้วยนะครับ ยังไม่ได้ครับ คือแต่ละคนเนี่ยบุกไปแล้วได้จบนะ บุกไปแล้วได้จบนะขึ้นอยู่กับว่ายังไม่ได้ประตูนะครับตอนนี้
Beckham.
เดวิดเบคแฮมไบอันล็อบสันเชื่อมเบคแฮมบูโน่ฟ
Bruno Fernandes.
r นันเดสครับบูโน่จะคืนที่ไบอันล็อบสันแล้วติดส้นเท้าเบคแฮมครับติดพวกเดียวกันเอง แล้วบอลไปเข้าทางไอกิกส์ครับ
Giggs puts his foot on the gas.
กิก speed ไป หักมาด้านในแรดฟอร์ดข้างหน้ามีแม็กควายแล้วจ่ายติดลูกนี้แม็กควายอ่านขาดเลยครับไบยี่ต้องช่วยเพื่อนเลยครับไม่ได้นะฮะ
And here's Rashford. They've got it back as soon as they gave it away.
ฟอร์ลันอ้าว ยังดีที่ฉลับไบยี่ครับเอาละครับคุณยุสลีจะได้สวนตามแผนเลยครับ
Now it's Forlan.
4-3-1-2 ฟอร์ลันเล่นกับแรดฟอร์ดฟอร์ลันย้อนกลับมาที่บูโน่ฟาร์นันเดสบูโน่จะแทงคืนเบคแฮมก็วิ่งมาแล้วแม็กควายขวางอยู่แล้วทุบเอ้าแล้วแม่เกือบไปครับเด็กแฮ
And it's Forlan. That intervention was very necessary. Beckham shoots!
รับบอลหลุดมือ ยังดีที่ เบคแฮมยิงมาติดเซฟ DKR อีกรอบหนึ่งนะฮะยังเป็นลูกเตะมุมผู้ตัดสินเนี่ยทด0 นาทีนะฮะแต่ว่าให้เตะมุมก่อนฮะเป็นโอกาสสุดท้ายเป็น action สุดท้ายก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับใช้เป็นไบอันล็อบสันนะครับไม่ยอมใช้เดวิดเบคแฮมนะฮะ ไบอันล็อบสันเปิดเข้าไปแล้วมงเช็ดขึ้น
And that's left him on the seat of his pants.
ไม่มีใครครับยังเก็บได้อยู่ฮะเออร์วินปานลูกนี้ชนก้น
Chance!
เสาไม่ได้โอ้โห
Oh, it's come off the upright.
ยังไม่ได้ครับแหม่ผู้ตัดสินก็ไม่เป่าสักทีหนึ่ง
Reached half-time.
หมดเวลาการแข่งขันใน ครึ่ง แรกครับแหม่แลกกันหมัดต่อหมัดนะฮะแต่ยังไม่มีใคร
Both sides have drawn blanks. Toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ล่วงครับ สกอร์เนี่ย0-0นะครับโอ้โหแต่ว่าเป็นฝั่งของคุณยุสลีเนี่ยขึ้นไปแล้วได้ยิงเยอะมากนะครับ
5 minutes and it's still goalless.
ยิงไป 6 ครั้งนะฮะแต่ว่ายังไม่เป็นประตูฮะส่วนคุณโน้ตเนี่ยยิงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ครองบอลคุณโน้ตครองบอลเยอะกว่า
Perhaps after half-time.
55% นะฮะก็ถัวกันไปแล้วครับต้องตัดสินด้วยครึ่งหลังแล้วครับถ้ายังเสมอกันอีกก็จะต้องต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็จะต้อง ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษเลยฮะ
The second half gets underway.
ฟุตบอลยูโรก็มีหลายคู่แล้วนะครับ
Well, the first half didn't really produce the goals we would like to.
ที่ต้องตัดสินด้วยการ ดวลลูกจุดโทษครับ
Hopefully they've made the same for them in the second.
ลูกจุดโทษแล้วมัน มันดีใช่ไหม
If it had to be the case, though,
คนดู มันครับ แต่คนเตะ เนี่ย <laughs> ตื่น
we need to see more energy and invention early on.
เต้น ชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ สลับฝั่งกันแล้วนะครับคุณโน้ตบุกจากขวาไปซ้ายครับแล้ว แรดฟอร์ดได้โอกาส
Spotted the runner and played him through.
แล้วครับมาทางด้านขวาแล้วเปิดโลกนะไม่ได้นะครับสลับ
It's a good block, but at the expense of a corner.
เป็นลูกเตะมุมของคุณโน้ตครับ เดวิดเบคแฮมครับอยู่ที่บอลเหมือนจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วครับ เรียกเพื่อนมารับบอลครับไอหัวแดงเพลิงพอสโค เล่น สั้นๆแล้วคือแน่นอนครับเดวิดเบคแฮมปั่น
And it's been taken short.
ด้วยซ้ายชกออกไป
Has a hit!
ก่อนครับ DKR
Oh, good stop, it had to be.
ยังเคลียร์ให้พ้นครับเคลียร์ไม่พ้นแล้วยังไงแม่เหมือนพยายามเสียดายบอลนะฮะคุณยุสลีกลัวที่จะเคลียร์บอลยาวไปแล้วอาจจะไม่ได้ทำเกมลุกนะครับ
Rashford.
บอลมาถึงแรดฟอร์ดแล้วครับแรดฟอร์ดรอเพื่อนฮะแรดฟอร์ดรอไปรับ สันเติมไม่ได้เลยครับติดแม็กควายดักได้อีกแล้วครับแม็กควายของคุณ
Well positioned to make that interception.
โน้ต
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
โชว์ ฟอร์มเด่นทีเดียว เกมรับ
A couple of his teammates were
แน่นแบบนี้นะฮะเกมลุกก็เล่นสบายใจนะครับ
very annoyed.
บอลอยู่ที่พอลสโค พยายามถ่ายออกซ้ายออกขวานะครับเปลี่ยนมาด้านขวาแล้วครับ
Beckham.
เดวิดเบคแฮม แรดฟอร์ดครับเบิร์นไปปักกิซองแทงคืนมาคัสแรดฟอร์ดแล้วเปิดโลกนี้ฟอร์ลันโขกเรียบร้อยแล้วครับเอาแล้วครับได้ประตูจริงๆจากการเข้าทำจากด้านข้างครับเปิดมงครับ
Park Ji-sung. Rashford.
แม่ดิโก้ฟอร์ลันนะทรงผมใหม่ไม่ต้องตกใจ
What a great header, got plenty on that.
นะครับบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะฟอร์ลันไปตัดผมแล้วเหรอ
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
ไม่ใช่ครับ <laughs> ถ้าหากว่าเปิด กราฟิกต่ำนะครับนักเตะที่ผมยาวเนี่ย อาจจะเป็นผมเกรียนแบบนี้นะบางคน
But that was beautifully met by he was.
ได้ ประตูจนได้ครับ จากการเปิดมงจากการเข้าทำจากด้านข้างนะแต่ว่าเป็นกองหน้าเลยครับเปิดมงให้กับกองหน้าDKR ครับเผาขนเลยฮะ ครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสน้อยกว่านะครับคุณโน้ตแต่มีโอกาสแล้วทำได้ครับในครึ่งหลัง1-0แล้วครับขึ้นนำไปแล้ว จากดิโก้ฟอร์ลันครับ
Deadlock broken. It's 1-0.
ต้องดูลูกเขี่ยของคุณยุส ลีครับ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
เดวิด เบคแฮมฟอร์ลันเบิร์นข้าง หน้ามีแรดฟอร์ดเบคแฮมไปเองฮะเบคแฮมซัดเลย
he's always the number one contender. Beckham!
เฉียวสามเหลี่ยมครับ
Just sails past the upright.
เหมือนกดใต้ลูกเยอะไปหน่อยครับ
Beckham probably tried a bit too hard then.
แม่ดูฮะทำชิ่ง มา
He should have relied On technique as opposed to power.
คือ มีพอลสโคเนี่ยวิ่งตามแรดฟอร์ดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแทงให้กับแรดฟอร์ดไม่ได้ฮะตัดสินใจยิงไกลเลยครับแต่ว่ากดแรงไปหน่อยฮะ บอล วางเท้าใต้ลูกเยอะเกินไปนะครับข้ามคานไป ได้ประคองเกมทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณโนต
Giggs.
ไลอันกิกส์ พอลสโกฟอร์ลันเบิร์นไปที่แรดฟอร์ดขวาสุดมีเบคแคมชี้เลยครับ เดวิดเบคแคมเปิดอีกแล้วแล้ว
Played out to the right.
ตีลังกาเคี้ยวมาได้ครับไบยี่
Cleared without complication.
ได้ ทางเกมรับแล้วก็ได้สวยเลยครับเบค แคมวางยาวๆหลุดเหมือนกันเลยครับ
Long and direct.
โอ้โหโคตรสวยโคตรแม่นเลยครับเดียโก้
Found his man.
ฟอร์ลันไปแล้วลินเลิ
Going through.
ฟทำยังไงดีจะแทงโลกเนแรดฟอร์ดเข้าฮอตเรียบร้อย
Got a sight of goal here. Rashford
1-1ครับอ้าวล้ำหน้า
offside. That's what has to be done now.
โอ้โห ครึ่ง ก้าวครับ
No question about it.
แม
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
่ ต้องชมคุณโน้ตด้วยนะ จังหวะนี้บังคับลินเลิฟนะถ้า
It really is a question of needs must.
เอาลินเลิฟมา บี้ฟอร์ลันที่หลุดมาเนี่ยจ่ายแรดฟอร์ดเหน่งๆแน่นอนครับ
Just has to be done.
ประคองไว้นะฮะแล้วแหม่ได้จังหวะจริงๆนะจ่ายแล้วล้ำหน้าไปเลย จะยิงเองก็กระไรอยู่จะจ่ายก็สองจิตสองใจนะครับยัง ไม่เสียประตูครับคุณโน้ต
Beckham. Made sure that that won't get through.
แต่ว่าจังหวะนี้คุณยุสลีจะได้บอล บุกอีกครั้งหนึ่งนะ
As they might, they just couldn't get into an attacking area.
ครับมีการกดหยุดเกมแต่ บอลยังไม่ตายครับเล่นต่อไปฟอร์ลันแรดฟอ ร์ดฟอร์ลัน
And it's Forlan.
เติมขึ้นมาบูโน่แฟร์นันเดสไม่ถึง
Bruno Fernandes.
ลึก ไปด้วยครับ
De Gea will lay claim to that.
โอ้โหโดนเบียดมาด้วยนะพอลสโกช่วยเกมรับได้ดีครับ
Giggs.
บอลยังไม่ตายนะเล่นต่อไป เดนิสเออร์วิน
Giggs.
ไลอันกิส คุณโน้ตพยายามจู่โจมจากด้านข้างนะสลับกันซ้ายขวามาทางซ้ายบ้างครับเออร์วินมาแล้วเออร์วินมาแล้ว
Here's Forlan.
speed มา
He's left his man.
เปิดด้วยซ้ายแล้วแรดฟอร์ดขึ้นลูก นี้แม็กไกวม
And it's hoisted clear.
งเคี้ยวมาแถว2มีใบรับสันครับ ไม่มีมุมยิงฮะ วันทูตักคืนไปแล้วสันดีดลูกนี้เสาสองมีแรดฟอร์ดเรียบร้อยโอ้โห
Knocks it in gently. Shot goal!
เข้าท่าเข้าทางจริงครับคุณโน้ต
Now, and they are cruising.
ดูไบรับสันกับพอลสโคชิ่งกันเลยครับ ไม่มีล้ำอยู่แล้วครับ
Finishing doesn't come simpler than that.
ตัวล้ำเนี่ยเป็นฟอร์ลันนะวิ่ง
Bang in front of goal.
ย้อนกลับมาแต่คนยิง เนี่ยเป็นแรดฟอร์ดครับ
Rashford is the obvious danger man here, and yet he's afforded way too much freedom.
วิ่งโชว์ไปที่เสาสอง ครับ
I think he was gifted that role.
2-0ครับ แม่ความมั่นใจมาแล้ว
His reputation should have been warning enough for him.
เล่นได้ ลงตัว มากขึ้นนะฮะ โอ้โหตัวสำรองของคุณโน้ตเนี่ยโรนัลโดนะครับมีตัวเดียวเลยที่เหลือเป็นบอลขาวกับไบยี่ best player ที่ไม่ฟิตนะฮะ โอ้โหลินเดเลิฟก็ไม่ฟิตด้วยนะเนี่ยหัวแดงเถิกเลย season Full Color สโมสรนะครับผู้แข่งขันสามารถเรียกใช้นักเตะได้ทุกเวอร์ชันนะฮะแต่ต้องเป็นนัก
Have got changes here.
เตะที่เคยเล่นให้กับ สโมสรนั้นๆที่เราเลือกเล่นนะครับเพราะฉะนั้นโรนัลโดมา
Both sides, in fact.
เล่นกับแมนยูได้ครับมาดูจังหวะ
Has changed the dynamic somewhat.
นี้ฮะกรีนวูดให้แรดฟอร์ดแล้วหลุดมาเลือกตีดเรียบร้อยเลยครับเอาละครับตีตื้นมาเป็น1-2ครับคุณยุสเลจากมาคัสแรดฟอร์ด
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
เริ่มมา จากตรงนี้เลยครับแลนกิกส์ ดีด มา
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
กรีนวูดแล้วจ่ายต่อด้วย ซ้ายครับแล้วแรดฟอร์ด พลิกนิดนึง หนี จังหวะบล็อกของ
They knew, and yet they didn't
ดินเนเลิฟ ครับแล้วก็
It deserved to.
ยิงแบบหัวเกือกนะฮะดูกินวูดจ่ายลูกนี้ตัดหน้าของแม็กควายครับ แล้ว ดินเลิฟนะฮะที่ไม่ฟิตนะฮะหัวแดงของคุณโน้ตนะครับพยายามที่จะเข้ามาสกัดแรดฟอร์ดแต่ก็ไม่ทันแล้วครับ
We have got ourselves a game here.
เอาละครับ ตีตื้นมาเป็น 1-2 ครับคุณยุส
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting...
ลีจากมา คัสแรดฟอร์ดครับ
Oh, no question, that's a foul.
ตอนนี้ไปทำฟาวครับ เอาคุณโน้ตจ่ายยาวๆแบบนี้พลาดแล้ว ครับเอาละ
Put a stop to that.
ฮะมาแล้วกินวูดแทงลูกนี้มาคัสแรดฟอร์ดไอคอนวิ่ง
The promising ball.
คู่กับดิลเลิฟที่หัวแดงครับแล้วลูกนี้
Here's real chance!
2-2 ครับโอ้โห เอาละครับ คุณยุส ลีตีเสมอ
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
ได้แล้วโอ้โห จู่โจมตรงดิลเลิฟ แล้วครับที่หัวแดงที่ไม่ฟิตนะฮะ
Yeah, he was on.
แล้วแรดฟอร์ดไอคอน
His second of the game, with an eye now for the hat-trick.
ซะด้วยนะครับ speed แข่งกันแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ กรีนวูดครับได้ assist อีกแล้วครับคู่เดิมฮะ แหม ได้2ประตูไม่ถึง10นาทีในเกมนะครับ เอาละครับไม่แน่แล้วครับเกมนี้ตีเสมอได้แล้วครับคุณยุสลี ทำไปทำมานะ แหมคู่นี้ดุเดือดตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยนะฮะ เรามีสกอร์กันในช่วงครึ่งหลังนะครับ ต้องดูว่าจะจบแบบไหนนะครับเหลือ
Be another change here.
ประมาณ 10นาที นิดๆ เลยครับ
Well, for me, this was the obvious substitution.
โมเมนตัมมาที่คุณยุส ลีนะตอนนี้ตัดเกมได้อีกแล้วครับมาคัสแรดฟอ
He's become just a little jaded, and
ร์ด
as a result of that,
แม็กทูมิเน่ เหมือนรู้แล้วว่าต้องเจาะตรงไหนนะครับแม็กทูมิเน่
he's most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
จ่ายให้กับแรด ฟอร์ดไม่ได้นะครับติดแบนรับสัน กินวูดยังไปเอา คืนมาได้ครับกิกส์แรดฟอร์ดพลิกเข้าซ้ายแล้วแม็กควายมา
We have ourselves a real game here.
ช่วยลินเลิฟนะครับมา
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
เอาบอล ไปเข้าทางแม็กทูมิเน่ ครับเติมขึ้นมาเออร์ วินมาข้างในดี กว่าครับแบ็คแฮม จิ้มต่อกิกส์เข้าซ้ายแล้วปั่นสิครับพี่รออะไร ติดเซฟ DKR
A real chance missed.
มันไม่ค่อยออกมุมเท่าไหร่ ครับ DKR จ่าย บอลวิถีต่ำสวยที
Well, maybe the tension around this goal played a part in that, because he should have put them ahead there.
เดียวครับโอ้โหแล้วได้บุก โต้เลยครับ คุณโน้ตมา แล้วครับแบ็คแฮมข้างหน้ามีแรดฟอร์ดกับโรนัลโดแรดฟอร์ดเอาไปยี่เช็คลำหน้าพลาดแล้วโรนัลโดลงโทษนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ
Rashford. Listen, it's a massive contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled another late addition to
โอ้โห วันนี้ใส่เบอร์ 8 ไม่เป็นไร ครับ เน่โอ้โห 3-2ครับจากการสวน กลับต้องชม ตั้งแต่ DKR ครับเปิดบอล
typify his commitment from
วิถีต่ำมาด้านขวาสุดนะครับให้
start to finish.
กับ
Oh, he was never going to miss from there.
เดวิดเบคแฮมอย่างแม่นเลยฮะ
So that's the way that. Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was quite aware that should have been picked up then.
แล้วไบยี่เนี่ยเช็คลำ หน้าพลาดดูฮะเหมือน วิ่งขึ้นไปจะ เช็คลำหน้าหรือจะเข้า
It was both careless and costly from their answer.
ประกบ แรดฟอร์ด ไม่รู้ฮะแต่ว่าพลาดไปนะครับแล้วจ่ายตบเข้ามาด้านในนะครับโรนัลโดก็ยิงดีด้วยนะครับ อ้าว 3-2ครับ
So we have a breakthrough.
โดนตีเสมอ
Now how will things develop from here?
แล้วก็ยิงนำอีกครั้งหนึ่งครับคุณ โน้ต
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เขี่ยมาก็เอาเลยฮะคุณยุสลีเบคแฮม แม็กควายโชว์ฟอร์มดีจริงๆครับแม็กควายฝั่งของคุณโน้ต
bang.
โอ
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation.
้ช่วย งาน ลินเลิฟที่หัวแดง ได้ดีทีเดียวครับตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ
It needs to be any time now, really.
แล้วได้บุกต่อฮะทด4นาทีฮะแบบนี้ก็เป็นเกมของคุณโน้ตแล้วครับชิงตัก 1-2 โรนัลโดวานบิสซาก้าพลาดนะ
Rashford lifting it over.
ครับโรนัลโดยิงด้วยซ้ายโอ้โหสองแตกครับเดวิดเดเคอา
And they've been tries a shot! Taken with style!
โรนัลโดครับลงมาเป็น super sub ในแมตช์นี้ทำได้2 ประตูใน
What about that for a Beckham?
ช่วงไม่ถึง 5 นาทีหรือ
It's almost criminal to see a defence fail to Identify somebody flying when it comes to shooting stats.
เปล่า โอ้ โห จังหวะสวนกลับ 2 ลูกเลยครับ คุณยุสลี
They knew
คือ อุตส่าห์ตีเสมอได้แล้วนะ
that they didn't need that.
ครับแล้วโมเมนตัมรูปเกมดูดีกว่าด้วยในช่วงท้ายของครึ่งหลังนะครับแต่โดนสวน2จังหวะเนี่ยต้องชมความเด็ดขาดของคุณโน้ตด้วยครับโอ้โหจู่โจมจากด้านข้างนะแล้วยิงด้วยซ้ายครับโรนัลโดจังหวะนี้
They paid the price and deserved it.
DKR มาคือบอลตรงตัว DKR นะครับแต่ว่าทิ้งน้ำหนักไปด้านซ้ายของตัวเองแล้วนะ
Two up and very little time left.
ครับ มาได้2 ประตูในช่วงไม่ กี่นาทีในก่อน
Surely this is it.
หมดเวลาครับ
Well, that's a really bitter blow.
ทันหรือเปล่าฮะแบบนี้แทงลูก
Now it's going to be very hard for them to find
นี้แรชฟอร์ดหลุด มาไม่มีธงครับยิงลูกนี้โอ้ชนก้นเสาไม่ได้โอ้โห
Good run, lovely take, but that is where it stops.
โชคก็ไม่มีด้วยครับคุณยุส ลี
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
แล้วบอลออก หลังไป แต่ทด 4นาทีตอนนี้เหลืออีก6วินาทีครับเปิดโค้งลูกนี้ชนเสาติดเซฟไม่ได้โอ้โห
Rashford tries to clear.
ยังอะ แพ้ก็ขออีกลูกได้ไหมกิ๊กยิงติดเซฟอีกทีนึงโอ้โห ไม่ได้
And that's it.
ไม่ได้ประตูที่3 ครับคุณยุสลีโอ้โหจบเกม
Decent win via a very competent performance.
แบบสุดมันครับ
Without doubt, they were the better side in the wide areas.
คู่นี้ ใครชนะก็ไม่น่าเกลียดแล้วครับ
And I just really liked what I saw here.
คู่นี้โอ้โหยิง 13 ครั้งเข้ากรอบ 7 ครั้งครับคุณยุสลีของบอลน้อยกว่านะครับแต่ว่าคุณโน้ตได้ยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้งเป็นประตู 4 ครั้งนะฮะคมกว่านะครับสุดท้ายก็เป็นฝั่งคุณโน้ต Weerapat นะครับผมที่เอาชนะคุณยุสลีไปได้อย่างสุดมัน4ประตูต่อ2นะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับรอผู้ชนะสายบนนะฮะระหว่างคุณอุ่นพบกับคุณหลันนะครับผมใครจะเข้ามาชิงชนะเลิศกับคุณโน้ตรอติดตามนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ